สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Uriwan Mint บ้านนา รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำในส่วนของ Lab สี่ Checkpoint หนึ่ง ค่ะ โดยจะสร้างสัญญาณรูปคลื่นสี่เหลี่ยมที่ความถี่ หนึ่งร้อย เฮิรตซ์ที่ขา พี บี ศูนย์ ค่ะ โดยเราจะคำนวณค่า ที ซี เอ็น ที ศูนย์ โดยความถี่ของ ซี พี ยู อยู่ที่ สิบหก เมกะเฮิรตซ์ค่ะ และในส่วนของ N ที่เราเลือกมานะคะ จะเป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ ค่ะ และเมื่อเราคำนวณได้แล้วจะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดแปด ค่ะ และในส่วนของตัวโค้ดนะคะ N ที่เราเลือกมาก็คือ หนึ่งพันยี่สิบสี่ จะอยู่ในส่วนของบรรทัดนี้ค่ะ โดย ซี เอส สองสอง ก็คือ หนึ่ง ซี เอส สองศูนย์ ก็คือ หนึ่ง ค่ะ ในส่วนที่เป็นศูนย์เราจะไม่ใส่นะคะ และค่าที่เราคำนวณได้ก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดแปด เราก็จะปัดเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะ ก็คือเป็นค่าเริ่มต้นของ ที ซี เอ็น ที ศูนย์ ค่ะ และนี่คือบอร์ดของเรานะคะ ในส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของแสดงผลสัญญาณรูปคลื่น ความถี่อยู่ที่ หนึ่งร้อย เฮิรตซ์ค่ะ